อ่ะ อันนี้คือจะทำการลง Windows นะ สอนลง Windows แบบคลิปแล้วกันนะ ไปศึกษาเอาเอง ซึ่งการลงมันจะคล้ายๆกันนะ อันนี้ลงใน VM เป็นโปรแกรมจำลองเนาะ Win 10 32 โอเค next อันนี้ขอเป็น 60 กิกแล้วกัน อ่ะ ไฟล์ ISO ไฟล์ run Windows นะ เขาจะเป็นไฟล์เดียวกันกับในแฟลชไดรฟ์ที่ตัวนู้น ซึ่งแฟลชไดรฟ์ตัวนู้นก็จะเป็นไฟล์ตัวเดียวกันที่มีนะ 10 21 H 1 32 at 6 4 ENG แรมกิกหนึ่งนะ อันนี้ขอลองเป็น32 บิตนะ ถ้าแรม4ลง64นะ แรม3ลง64 แรม4ลง32นะ แนะนำ เอ้แรม2ลง32อ่ะ ทีเนี้ยขอเลือกเป็น32 บิต รันมาละ ลงวิดีโอใหม่นะ แนะนำลงวิดีโอใหม่เลยอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเรากลัวงงนะ อ่ะ ตรงนี้ time and category format time and current format พิมพ์ไป th กดก่อนนะ แล้วก็พิมพ์ th keyboard output input method ถ้าเก็บอันนี้บ่อยไหม กด next กด install now รอแป๊บนึงนะ ไม่นานไม่นาน จะขอพูดเสียงเบาหน่อยเพราะว่าให้นี่ อ่ะ ถ้า Windows แท้เชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะ มันจะใส่คีย์ให้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีคีย์ Windows แท้อยู่แล้ว สมมติว่าเป็น Windows 10 Home เนาะ แนะนำให้เลิก แนะนำให้ไปใส่ที่หลังนะ ไป activate ที่หลังนะ อ่ะ กด I don't have product key ไปก่อน แล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมี Windows ให้เลือก Home Home N Home Single Language Enterprise Enterprise N Pro Pro และ Pro N N หมายความว่าเราอยู่สหรัฐนะ เราไม่ต้องใช้ N เราใช้ตัวธรรมดาตัวเพียว ใช้ 2 ตัวหลักคือ Home กับ Pro นะ Enterprise ของโรงเรียนเราไม่ต้องใช้ เราเลือกใช้ Pro ก็ได้ อ่ะ แนะนำนะ ถ้า Pro มันก็จะปลดล็อกนู่นนี่นั่น อ่ะ ใช้ Pro ไป อันนี้คือขอลงเป็น Pro นะ 32 บิต กด I accept next custom เหมือนเดิม อันนี้คือถ้าเป็น SSD ลูกเดียว มันจะเรียงมา เดี๋ยวทำให้ดู สมมุตินะ มันจะเรียง 1 2 3 เนี่ย path 3 มันจะเรียงมา 3 path แต่นี้มันเรียงแค่ 2 ถ้าเป็น Windows นะ มันจะเรียงมา 3 path ถ้าสมมติว่าใช้ฮาร์ดดิสก์ลูกเดียว มันจะเรียงมา 4 5 path แล้วแต่เราแบ่งได้เนาะ มันจะเป็น C D E F G เนาะ C จะเป็น path จะเป็นนี่ partition 2 มันจะมีถ้าเป็นคอมใหม่ๆ มันจะมีตัว recovery มันด้วยนะ มันจะมี path นี้อยู่ ถ้าเป็น SSD ลบให้หมด แล้วลงใหม่ ลบให้หมดแบบนี้ delete และ delete แล้วก็จัดการ next ไปเลย hard disk ไม่ต้องเก็บนะ hard disk เก็บไว้ก็ได้ เก็บไว้ สมมุติว่าลบได C มันจะเหลือได allocate space ปล่อยมันไป กด next แม่งเลย hard disk เก็บไว้นะ อันนี้รอเดี๋ยว forward ให้ มันจะได้ไวๆ เพราะมันช้า แรม1นะ CPU 2 core
เสี่ยบิ๊ก ส.วังใต้ วัยรุ่นสุพรรณบุรี แงนแงนปาร์ตี้ เสี่ยบิ๊ก ส.วังใต้ วัยรุ่นสุพรรณบุรี DJ มอสซี่
อ่ะ มาดูตรงนี้กันมาแล้ว อ่ะ กด yes ไปเลย เราอยู่ประเทศไทยเนาะอันนี้มันจะเขียนว่า basic อ่ะ อันนี้กด yes ไปก่อน add keyboard ไป เลื่อนหาไทย เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีคีย์บอร์ดภาษาไทยนะในถ้าเกิดว่าเราลงไปนะ Thailand next ไทยเกตมณี add layout เสียงกระตุกเดี๋ยวไปพากเองเด้อ อ่ะ ทีเนี้ยมันตอนเน็ตอยู่ มันจะตรวจสอบหาเน็ตเราจะตรวจสอบเวอร์ชันล่าสุดอยู่ กรณีตอนเน็ตนะ รอแป๊บ เดี๋ยวบอกวิธี ขอเล่น full screen เลยแล้วกันจะได้เห็นชัดเจนว่ากดอะไรไปบ้าง จะได้โมเมนต์รอแป๊บ มารันใหม่รอ Windows 10 อันนี้ต้องรอหน่อย ฮาร์ดดิสก์ช้า ถ้าเป็น SSD แป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมงเสร็จ ครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงอะถ้าเป็น SSD นะ คอมเก่าคอมใหม่ คอมใหม่ยิ่งเร็ว คิดถึงเธอแต่ใจที่เดิม อันนี้คือมันจะตรวจสอบอัปเดต Windows เรานะ ตรวจสอบ driver รอมันแป๊บหนึ่ง อ่ะ How do you like to set up? Set for personal use. Next. รูปบ้านนั่นแหละ อ่ะทีเนี้ย Let's add your account อ่านดีนะ อ่านดีๆนะ อ่านดีๆนะ Access your app file and service access your device หรือ driver อ่ะ your Microsoft account นี่นี่นี่สังเกตนี่นะ Microsoft account มันจะให้เราลงชื่อ Microsoft account มันจะมี create account กับ sign in with secure key มาสังเกตด้านล่างนี้ นี่กด offline account แล้วก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วเราตั้งชื่อเลย เราตั้งชื่อเลยนะ ว่าเราจะตั้งชื่ออะไร US ER user หรือเขียน admin ก็ได้ แล้วแต่ กด next create up simple password เราไม่ตั้งกด next อัดคลิปแป๊บหนึ่ง ส่วนตรงนี้ custom เนาะ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเปิดไฟล์ My อันนี้เปิดเอาไว้ก็ได้ ไม่เปิดเอาไว้ก็ได้ Dynamic Data อะไรเนี่ยแหละ ไม่ใช้อันไหนก็ปิด อันนี้ปิด ปิด ปิด อันนี้แล้วแต่จะใช้ไม่ใช้ ถ้าเกิดเป็นโน้ตบุ๊กสัมผัสหน้าจอได้ก็เปิดตัวนี้ไว้ ไฟล์ My Device ก็เปิดเอาไว้ อันนี้ก็เปิดเอาไว้ นะ อันนี้ไม่ใช้ เพราะเป็นอันนี้ ไฟล์ My Device ไม่ใช้ เพราะเป็น PC อันนี้ local จะเปิดไม่เปิดแล้วแต่นะ อันนี้คือขอไม่เปิด ไม่เปิดทั้งหมดเลยนะ แล้วก็กด accept รอ คอมมันจะ มันขึ้นหายแล้ว ฉันกำลังเตรียมความพร้อมให้กับคุณ ฉันกำลัง This is the minute take a service minute เหมือนกับว่ามันประมาณว่า กำลังเตรียมให้ ไม่ถึงนาที ขอเวลาแป๊บหนึ่ง แล้วก็บอกว่าอย่าปิดคอมพิวเตอร์ ห้ามชักปลั๊ก ห้ามอะไร ไม่งั้นลงใหม่ จะเสร็จแล้วนะ แล้วเดี๋ยว ถ้าอันนี้คือสอนลงเบื้องต้น ส่วนใดส่วนใดก็ไปจัดการเอาเอง โปรแกรมจัดการเอาเองนะ อันนี้ก็รอเขาแป๊บหนึ่ง ไม่แป๊บก็สักพักหนึ่ง อ่ะ ฉันพร้อมแล้ว เขาพร้อมแล้ว เขาเสร็จแล้ว นี่ อ่ะ ทุกครั้งที่ Windows จะถาม ผมจะตอบ yes หรือ no ก็ได้ อันนี้ขอตอบ yes อันนี้เขาสแกน for display driver อ่ะ Windows เขาสแกน driver หน้าจอแล้ว ว่าตอนนี้ driver หน้าจอมีอะไรบ้าง พร้อมหรือยังอะไรอย่างนี้ Search box ปรับเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช้ คลิกขวา ส่วนภาษาเราไปตั้งเองนะปุ่ม อ่ะ เดี๋ยวสอนเสริมปุ่มให้ อันนี้ อ่ะค่อยอันนี้เอาออกคลิกขวา ปุ่ม อ่ะ จะเอาไอคอนเดสก์ท็อปเข้ามา คลิกขวานะ personal personal นะ รอแป๊บ พวกแบบ this PC user อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าเอาอะไรเข้ามาบ้างแนะนำนะ ที่แนะนำอ่ะ เรากดมาที่ทีม เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป desktop icon setting เอาคอมพิวเตอร์มา เอา control panel มาสองอันนี้ไม่ต้องกด apply อ่ะ มาตั้งภาษา มาตั้งภาษา กดเข้าไปที่หน้า home ของ Windows Setting เนี่ยแหละ ปล่อยมัน ไม่ต้องทำอะไรมัน เลื่อนไป เปลี่ยนภาษาให้สลับเป็นตัวหนอนได้เนาะ ก็ทำ and language เลื่อนลงมา แล้วก็อันนี้ จะไวหน่อยนะ แล้วก็เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป แล้วก็ advanced keyboard setting เลื่อนลงไป input hotkey change อันนี้จะปรับไม่ปรับแล้วแต่ กดโอเค กด apply กดโอเค ย้อนกลับ ย้อนกลับ อ่ะ เดี๋ยวสอนให้เผื่อเป็นตัวอักษรยืดๆแบบ อ่ะ กดที่อันนี้ setting กด change แล้วตรงเนี้ยเขียนเป็น th เร็วๆนะ แล้วก็กดโอเค เสร็จปุ๊บเราก็รีเครื่อง มันจะเด้งให้เรารีเครื่อง restart now รอ
เราคงเปิด
อันนี้คือสอนเซตค่าเบื้องต้นนะ เบื้องต้นเบเบเลยง่ายๆ แล้วเดี๋ยวมาดูนะ ว่าเปิดเครื่องปุ๊บแม่งเข้าแอดมินให้เลยไหม แบบเหมือนว่าเข้าหน้าเดสก์ท็อปให้เลยไหมดูนะ ทางนี้คือตอนนี้จะพูดดังไม่ได้นะ เพราะว่าในปัญหาหลาย ๆ อย่างนะ โอเคนะ ซึ่งการตัดต่อคลิปแบบนี้จะเป็นการตัดต่อ fast forward โดยสมากกว่าจะตัดต่อตัดแปะตัดแปะ โอเคนะ สังเกตนะ มันจะ run เข้าเลยหน้าเดสก์ท็อป ตอนนี้มันกำลังเข้า welcome รอแป๊บ กำลังเข้าหน้าเดสก์ท็อป รอแป๊บ สังเกตไหม ไม่ต้องเข้ารหัส นี่คือไม่ได้กดอะไรสักแก๊กนะ run อย่างเดียวนะ มาแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ย เข้าหน้าเดสก์ท็อปเลย อ่ะ ตอนนี้เองสังเกตใช่ไหม เวลายังเป็น PM AM อยู่ ปรับไง ปรับไง ปรับไงใช่ไหม สตาร์ท อ่ะ จะเอา e Cortana button ออก คลิกขวาตรงนี้ก่อนนะ คลิกขวาตรงแถบดำๆเนี่ย คลิกขวา Cortana button เอาออก ฮะ ทีนี้ก็หายไปแล้ว เรากด start มาปุ๊บ กด setting เสร็จปุ๊บรอมันโหลดแป๊บนึง อันนี้มันช้านะ เพราะมันเป็นฮาร์ดดิสก์มันรันในฮาร์ดดิสก์มันไม่ได้รันใน SSD ถ้ามันรันใน SSD จะไว นะ มันก็จะ กินทรัพยากรเครื่องนี้หน่อย ก็จะอัดคลิปช้าลง นะ เพราะฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ใช้งานทั้งสองอย่าง อ่ะ เลื่อนหา Time and Language เหมือนเดิม ส่วนการเซตค่าเองของเองน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ อันนี้จะเป็น Bangkok Hanoi Jakarta ปล่อยมันไปนะ เราไม่ต้องไปยุ่งตรงนี้ กด Region Region นะ ตอนนี้สามารถใช้ตัวหนอนได้แล้วนะ อ่ะ ตรงนี้เป็น Recommend English State United States เลื่อนไปล่างสุด กด Thailand เสร็จ นี่เป็น3 ทุ่มแล้ว อ่ะ ลองกดตัวหนอนดูเปลี่ยนได้ไหม อ่ะ เห็นไหมสังเกตเนาะ เปลี่ยนได้แล้ว โอเค ตอนนี้ อ่ะ ลง Windows เสร็จใหม่ๆ จะลงโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมอัปเดต driver แล้วก็สั่ง Windows Update นะ อย่าลืมสั่ง Windows Update สั่งมันสักครั้งหนึ่ง นะ สั่งมันสักครั้งหนึ่ง Windows จะ detect การ์ดจอ จะ detect นู่นนี่นั่นของเราเอง อันนี้คือเป็น VMware ขอ จริงๆเนี่ยมันจะเขียนนะ no update available แล้วก็เช็คอัปเดตไป มันจะขึ้นผ่านอะไรของเขามา แรกๆมันยังไม่นิ่ง ต้องอัปเดตมันบ่อยๆ ต้องอัปเดตมันบ่อยๆนะ อย่าเพิ่งไป activate มัน เราสั่งอัปเดตไปเลย เพราะว่าแฟลชไดรฟ์ที่ให้ไปน่ะ มันคือ Windows แท้ แต่ Windows เหมือนกับว่า ไม่ใช่ร้านลงอะทำเองนะ ไปโหลดมาจาก Microsoft ตรงๆ มันก็เลยทำแบบนี้ได้นะ สามารถอัปเดตได้อะไรได้ อันนี้ก็เช็คอัปเดตไป พอเขาจะขึ้นมาปื๊ดเนี่ยไล่ลงมาว่ามีอะไรที่ต้องอัปเดตบ้าง แล้วก็ปล่อยให้เขาอัปเดตให้หมด อย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน อ่ะขณะนี้ถ้าเกิดว่าเป็น SSD จะไวหน่อย นะ ก็ ที่บอกว่า SSD จะไวฮาร์ดดิสก์ช้าก็ตามนั้น เนี่ยนี่เห็นไหมเขาขึ้นมาแล้ว นี่ security 2000เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเขาขึ้นมาแล้วว่ามีอะไรให้เราอัปเดตบ้าง นี่ ถ้าสมมติว่ามีวิวนะเราก็กดวิวมาดูว่ามันจะมี driver อะไรที่มันจะให้เราอัปเดตบ้าง เรากดเข้ามาดู ส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกชิปเซ็ต CPU การ์ดจอ พวกแบบ ชิปเซ็ตแบบ ที่ Windows เขาหาได้ แต่เวอร์ชันเกือบล่าสุด แล้วก็เอาตรงนั้นมาใช้แทนก็ได้ ไม่ต้องไปโหลดเพิ่มนะ แล้วแต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้เวอร์ชันล่าสุด เราก็ต้องเข้าหาBIOS เมนบอร์ดของเรา สมมติว่าใช้เมนบอร์ดอย่างนี้ASRock B 450หรือไม่ B 560ใช้เป็น 71อะไรเงี้ยเราก็ไปหาใน Google พิมพ์เลย ASRock B 560 driver เขียนรุ่นย่อของเราไป แล้วก็เขียนต่อด้วย driver แล้วการ์ดจอก็เขียน NVIDIA driver ตามชื่อรุ่น อย่างเช่นว่า อันนี้จะเป็น 950 ก็ GTX 9 NVIDIA driver NVIDIA อย่างเดียว Enter แล้วมันก็จะขึ้นว่า ดาวน์โหลด driver นู่นนี่นั่นอะไรของเขาตอนนี้เขาจะ detect เหมือนกับว่าอัปเดตได้เขาก็จะ detect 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 อ่ะตอนนี้ Microsoft ตรงนี้เขาอัปเดตเขาก็ detect ของเขา เขาจะตรวจจับเน็ตเราได้ อ่ะถ้ามานานปิดไปครั้งหนึ่งสั่งเขาปิดเลยนะ สั่งเขาปิดไปเลยนะ ออกได้ไหมวะ ก็ตามนั้นอย่าลืมอัปเดต Windows ส่วนลงโปรแกรมพื้นฐานก็ตามนั้น Word Excel PowerPoint WinRAR WinZip TeamView อะไรอื่นๆเราที่เราใช้อ่ะอย่างคอมเราเนี่ย คอมเราก็จะลงประมาณแบบ Word ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไปลงอีกทีหนึ่งคือตอนจะใช้แค่นั้น Firefox ก็ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดอยากลื่นนะ แนะนำให้ใช้แอปนี้เลย ไม่ต้องไปลง Google Chrome ใช้แอปนี้ไปเลย คล้ายๆกัน แค่ปรับ เดี๋ยวสอนปรับ อันนี้คือกดคีย์ลัดนะ Shift Control ESC เป็นการเรียก Task Manager To VM เดี๋ยวค่อยลงทุนของ VM อ่ะ ขอปิด setting นะ มอไป End tag ไป End tag เข้าไป อ่ะ เสร็จปั๊บ เข้ามาที่นี่ เดี๋ยวสอน setting มัน คล้ายๆ Chrome เลย plugin อะไรเอ่ยคล้ายเขามาคล้าย Chrome มาก โคตรคล้ายเลย จริงๆ Windows Update ไม่แนะนำให้ปิดนะ เปิดเอาไว้นะ ให้เขาอัปเดตเอาไว้เลย ปล่อยเข้าไป ปล่อย Windows Update เข้าไป เขาจะอัปเดตแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะ มี Windows Tag ก็ Activate ซะนะมาในนี้เนาะ มานี่แล้วก็กดขีดขีดสามขีดเพื่อจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย แล้วก็เปลี่ยนไซต์การค้นหาเป็น Google นะ กด Setting อ่ะ ทีนี้มันจะเขียนว่า Welcome อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรมันก่อน ปล่อยมันไปก่อนเลย เรากด Setting ของเราแล้วอ่ะ อันนี้กดนี่ไปข้างล่างเนี่ย อ่ะ เราไม่ต้องทำอะไรมันเลย ปล่อยมันเลย เรากด Setting ของเราเลย ขีดขีดสามขีดด้านหลังนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ จอเล็กหน่อยนะโทษที เพราะว่ายังไม่ได้ลง driver แรมกิกหนึ่งทำใจนิด กด3ขีดแนวนอนเสร็จปุ๊บ อันนี้ Privacy and Search เลื่อนลงไปล่างสุด Address bar จาก Bing ปรับเป็น Google ย้อนกลับ เดี๋ยวนะ มันจะมีเลือกให้เราเลือกด้วยไหม Search box recommend Address bar เห็นไหม Manage ได้อีก อันนี้เป็น Search box Search box ก็ข้างบนนี้ Search box ก็เป็นข้างบนนี้ อ่ะ ย้อนกลับไป เราตั้งได้อีกนะ แล้วแต่เลย จะตั้งแบบไหน เชิญ อ่ะ กดขีดเหมือนเดิม เลือกเป็น language ภาษา add th รอแป๊บหนึ่ง ถ้าเป็นคอมจริงๆ มันจะไวกว่านี้ กดแล้วติดมือนะ อ่ะ เปลี่ยนภาษาให้เขาหน่อยเขาเปลี่ยนภาษาไทย th อ่ะ ติ๊ก add ขีดขีดขีดด้านหลังภาษากด display refresh restart เขารอบหนึ่งนะ เขาจะเปิดขึ้นมาใหม่เอง แต่ช้านิดนึง เปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วรอแป๊บหนึ่งเขากำลังคิดอยู่เป็นฮาร์ดดิสก์ย้ำที่ย้ำบ่อยๆเพราะว่าจะได้เข้าใจว่าฮาร์ดดิสก์มันช้า มันไม่ได้เร็วเหมือน SSD เพราะว่าอีเนี้ยติด SSD พอเปลี่ยนมาเป็น SSD ปุ๊บติดใจกลับไปใช้ฮาร์ดดิสก์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าการเปิดเครื่องเป็นคอม gen ใหม่ รองรับ SATA 3.0 แป๊บเดียว 20 วิติด นี่ทีนี้เขาขึ้นการตั้งค่าเห็นไหมเราก็จะอ่านง่ายขึ้น เห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหมเราสามารถนำเข้าจากเบราว์เซอร์อื่นมาได้ เช่นว่าเรามี Google Chrome อยู่แล้วเราก็แค่ synchronize มาแค่นั้น อ่ะ โอเค การเมื่อเริ่มต้นอ่ะ เราต้องการแบบไหน เนี่ยเราก็ตั้งค่าเอานะ ตามที่เราอันนี้เราก็ใช้ตัวนี้ไปเลยก็ได้แทน อ่ะ ทีนี้ว่าเราจะ search Google อ่ะ พิมพ์ไป อย่างเช่นการ์ดจอ NVIDIA เนี่ย N V N V D I D A อ่ะ การ์ดจอ NVIDIA อย่างเงี้ย อ่ะ ก็ search ไปเลยตรง search box ข้างบนนี้ ข้างล่างนี้มันจะเป็น Bing ข้างล่างเนี่ย ตรงแรงบันดาลใจอะไรของเขาเนี่ย มันจะเป็น Bing นะ แต่ตรงนี้มันจะเป็น Search Box นะ แล้วก็รอเขาโหลดไป เน็ต อันนี้คือเน็ตแรง แต่ VM รับไม่ทัน <laughs> นะ เน็ตแรงแต่ VM เขารับได้แค่นิดเดียว อ่ะ เนี่ย รอเข้าไป ก็ตามนั้นเลยวิธีการ setup ปกติของเขาก็ประมาณอารมณ์ประมาณนี้ มันไม่ได้ใช้งานยาก Windows 10 อะ ตามนี้เลย แนะนำให้ลง Windows ใหม่เลยนะ ง่ายดี อ่ะ อยากให้ไอคอนเล็กคลิกขวาจาก View Small Icon อ่ะ แล้วก็ปรับของเราไปลง driver นู่นนี่นั่นให้เสร็จอัปเดต Windows ทุกครั้ง หลังจากใช้งานนะ เช็คอัปเดตเรื่อยๆ เช็คอัปเดตบ่อยๆ แล้วก็ปล่อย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  แล้วก็ไป แล้วก็ setup setup ไล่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  ตามนั้นเลย โอเค แป๊บนึงนะ จะปิดคอม แม่งปิดยากชิบหาย Alternate F F4 สิ กดมาแล้วแล้วแป๊บ อันเนี้ย พวกเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นไอคอนเก่าๆอยู่ แล้วก็เข้ามาอัปเดตใน Microsoft Store แล้วก็กด เดี๋ยวสอนใน Windows หลัก ปิดก่อน อืด ไม่ไหวแล้ว นี่ ถ้าเกิดว่ามันจะมี shutdown แล้วก็ไอ้นี่เราก็ต้องอัปเดต Windows ก่อนนะ ถึงมันจะมี sleep ให้นะ ต้องอัปเดต Windows ก่อน อันนี้ไม่ได้อัปเดต แค่ทำมาเพื่อนี่ ก็คือเรียวๆสดๆเลย คลิปยาวเป็นชั่วโมงแน่นอน กูตัดเนี่ยปวดหัวแน่ เดี๋ยวจะย่อคลิปให้เหลือไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ โอเคกลับละ โอเค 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 อ่ะ ถ้าเกิดว่าไอคอนที่มันยังเก่าๆอยู่เนี่ย มันยังไม่ใช่เป็นแบบเนี้ย ยังไม่ใช่แบบเนี้ย ยังไม่ใช่แบบเนี้ย ให้เข้ามาที่ Microsoft Account เนาะ อันนี้คือตั้งค่าตาม Windows ละ ตรงนี้นะ ให้กดมาขีด3ขีด แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดและอัปเดตนะ มันจะเขียนดาวน์โหลด and update ภาษาอังกฤษนะ อันนี้คือตั้งเป็นภาษาไทยด้วย อ่ะ กดเอาไป แล้วก็กด get update นะ มันยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ แล้วก็กด get update ไล่อัปเดตให้หมดเลย ทีนี้ว่าอัปเดตหมดแล้ววันนี้นะ ก็มีแค่ Skype อย่างเดียว ก็นั่นแหละ เช็คอัปเดตทุกครั้งที่ใช้ Windows นะ หลังเนี่ยใช้อัปเดตทุกครั้ง check for update check for update ที่ถ้าสมมติอันเนี้ยคือคอมเนี้ยไม่รองรับ Windows 11 สามารถทำได้นะเนี่ย ถ้าเกิดว่าอัปเดตหมดแล้วมันจะเขียนว่าคุณพร้อมเริ่มต้นแล้ว ก็คือเราสามารถใช้ได้งานได้ปกติเลย อ่ะ ตามนั้นเลย โอเค see you ไปแล้วเจอกันนะ ตามนั้นวิธีเป็นไปตามนั้นอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบ